สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ PEN ให้ดูบรรยากาศนะคะ ที่งานวันเกิดเพื่อนที่ผ่านมานะคะ สนุกสนานกันไปนะคะ เยอะแยะมากมายเพื่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเค้กส้มและเค้กมะพร้าวอ่อนแบบกระทงนะคะ น้องยุ้ยทำขายที่ฟินแลนด์นะคะ 12 กระทงนะคะ 40 ยูโรนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นปอนด์ด้วยแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบเป็นแบบนี้เลย แบบสวยงามน่าทานมากค่ะทุกคน มาโซนอาหารคาวบ้างนะคะ มีขนมจีนและผักเหมือดเขาเอิ้นผักเหมือด <laughs> แตงนะคะ ถั่วงอกนะคะ กินกับขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้นะคะผักกาดดองอร่อยมากทุกคน กินมันเข้ากันมาก ๆ เลยนะคะ อันนี้เป็น ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ ใส่เห็ดขาวด้วยนะคะ เห็ดเข็มหรือเปล่าเขาเรียกนะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำยานะคะ น้ำยาปักษ์ใต้หัวใจหลักเลย อันนี้อร่อยมาก อร่อยมากมากมากฝีมือกุ๊กนะคะ พี่เล็กนะคะร้าน Wok and Noodle นะคะ ที่เฮลซิงกินะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ แซ่บมากรสจัดจ้านมากค่ะ ลาบไก่ ลาบไก่ค่ะ ลาบไก่ แซ่บเวอร์ทุกคนแซ่บเวอร์จริง ๆ นะคะ นี่ก็อันนี้เป็นปีกไก่ทอดนะคะ ปกติธรรมดานะคะ มีข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ นี่ตักไปเต็มจานเลย